ปิดรายการบุญตรงนี้ปิดแล้วนะทีนี้นะ มาถวายให้หลวงพ่อทีหลังอีกไม่รับแล้วปิดรายการตรงนี้นะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะ12รายชื่อนี้ต้องเตรียมตัวเอาไว้นะ แม่นุรายการเพียรแม่วรรณาศรีกำมวล นะร้อยตรีสงการปทุมโยแม่กัญญาเลยไทยสงฆ์พ่อใจแม่ใบปีชายุทธ พ่ออุดมแม่สุบรรณปาประโพ พ่อสุวิทย์มันจิต
ให้เพิ่นมานั่งก่อนโยม
แม่สงวนคุ้มบัวแม่นวรัตน์เกตชัยวัฒน์
คนชงกาแฟก็เตรียมไว้
จกุล แม่ชวีนะบ้านน้องกระทุ่ม
ให้หลวงพี่น่ะนะเน้นส้มตำน่ะนะ
นะแล้วก็พ่อทองจันทร์แม่อ่อนศรีบุญภักดี
เน้นส้มตำน่ะแกคล่อง
นะก็เสียใหญ่เสียปีชาซาเฮาครบ12รายชื่อ
แกเสิร์ฟพระเป็น
ที่จะได้ เข้าถวายจตุปัจจัยพระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วมในวันนี้อันนี้ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ขอโมทนาสาธุในบุญในกุศลนะรายชื่อตรงนี้ปิดแล้วนะใครจะมาเป็นเจ้าภาพอีกไม่ได้นะต้องเป็นบุญอย่างอื่น นะหยอดใส่ในตู้อย่างเดียวนะตอนนี้หยอดใส่ในตู้
นะให้เขียนตัวเลขลงไป
ชื่อลงไปเนี่ยที่เพิ่นเฮ็ดเป็นจุดๆไว้แล้วนะ
นะหมายถึงการนำพา ชะตาเกิดให้ฝากไว้ใต้ฐานองค์พระ นะวันนี้เราก็เดี๋ยวจะทำพิธีตั้งจิตอธิษฐานต่อแผ่นดวงชะตาแล้วก็จะได้นำแผ่นดวงชะตานั้นไปบรรจุไว้ในองค์พระนะเพื่อที่จะนะเป็นฐานกำลังบุญกำลังทานของเราสืบต่อไปนะสืบต่อไป ลำดับต่อไปเราก็พร้อมแล้วนะครับเราก็พร้อมแล้วที่จะ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้จุดแว่นเทียนชัยจุดเทียนชัยจุดธูปมงคลนะครับเนาะเจ้าหน้าที่ก็เตรียมธูปไว้ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่เตรียมธูปนะเตรียมธูปไว้ บัดนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเนาะนะก็ขอ เรียนเชิญนะครับท่านพ่อกำนันทองพูนนะแสงทองนะครับ จุดแว่นเทียนชัยขอกราบเรียนเชิญครับนะขอเรียนเชิญนะท่านพ่อผู้ใหญ่นะชูศรี ดีสวนนะครับจุดแว่นเทียนชัยนะครับบารมีขอ นะครับเรียนเชิญคุณพ่อสุวิทย์นะมันกิจนะครับจุดแว่นเทียนชัยหน้าโต๊ะบวงสรวงพิธีครับนะขอ นะเรียนเชิญคุณพ่อใจนะปีชายศจุดแว่นเทียนชัยครับขอเรียนเชิญคุณพ่อนะสมยงรักษาผลจุดแว่นเทียนชัยครับขอเรียนเชิญครับ หน้าโต๊ะบวงสรวงนี้เลยครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ เดี๋ยวให้จุดพร้อมกันเลยนะครับนะเดี๋ยวให้จุดพร้อมกันเตรียมธูป16 ดอกครับธูป16 ดอก ใครได้แล้วก็ ถือธูปเทียนแผ่นทองนะตั้งจิตอธิษฐาน10 นิ้วประนม เดี๋ยวจุดเทียนพร้อมกันนะครับช่างภาพก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกว่าเราเคยมาประกอบพิธีกรรมนะหล่อองค์พระ นะปฏิมากรประดิษฐ์ไว้ในนะศาลาธรรมสังเวชของเรา นะเป็นมงคลในวันนี้ตรงกับพิธีมงคลและติตีค่ำเป็นพิธีปลอดโปร่งวันศุกร์ชัยศรีมหาราชราโพพร้อมประกอบพิธีกรรม พร้อมแล้วขอเรียนเชิญครับ ต่อที่เล่มใหญ่ได้นะครับต่อที่เล่มใหญ่ได้เลยครับ สาธุพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหายวันโตสังฆบูชามหาโภควาโหเดโรคนาถังอภิปูบูชาทยมบูชาปฏิบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาคุณบิดาสุขเตเชเทติปฏิบูชาธรรมบูชา บูชาคุณมารดา บูชาคุณบิดาบูชาคุณครูอาจารย์ ทยมะบูชาสิทธิราชานะมามิหังนมัสการพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะโมภะคะวะเต วาสุเทวายะรามายนมหาราชาเทวะผู้ประสงค์มเหทาข้าแต่ข้าพระพุทธเจ้าน้อมนมัสการบทจารึก เทวศาสตร์ทั้งมวลจงชวนให้คนพิจารณาเคารพในเทวฤทธิ์แห่งองค์ดำรงศักดิ์งานเป็นมหามงคล สิทธิพระพุทธังสิทธิพระธรรมังสิทธิพระสังฆังเดชะบัดนี้มวลข้าพเจ้าประธานในพิธีจุดแว่นเทียนชัยมงคลเบิกฤกษ์เบิกชัยในงาน หล่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะดำดินน้ำลมและไฟมารวมเป็นธาตุกายสิทธิ์หล่อให้เกิดองค์พระปฏิมากรประดิษฐานในศาลาธรรมสังเวชณสถานที่แห่งนี้สิทธิราชาพระพุทธังจึงจุดแว่นเทียนชัยเป็นสื่อสัญลักษณ์16ฟ้าอัญเชิญทวยเทพเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลจงลงมาสถิตสิทธิราชานะมามิหังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะของมวลข้าพระเจ้านะขอเชิญเทพเทวริสถิตด้วยสิทธิกิจจังแล้วว่ามหาบารมีพุทธังพุทธังเทวาพินทุนาถังอุปนัมเทวาสัพมหาพินทุตังชาตังภวันตุเต นะโมคือพระกุกุสันโธโมคือพระโกนาคมโนพุทธคือพระ พุทธกัสสโป ทาคือพระโคตโมยะคือพระอริยเมตโย รวมแล้ววนะโมพุทธายะขอเชิญคุณครูทั้งเก้าได้มาเป็นเขาเป็นกบนะข้าพเจ้าจะประกอบการทำพิธี หล่อหลอมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานในวัดวาอารามได้ปลุกแต่งตั้งขึ้นในผืนธรณีนี้ เรียกว่าสยามประเทศไทยในแดนพระพุทธศาสนาทั้งญาติพี่น้องทั้งชายหญิงรวมเป็นพยานเอากายและจิตมาดลบันดาลจิตสร้างพุทธองค์ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโต สิทธิเดโชชโยนิจังสิทธิราโพนิรันตรังสัพพะโสถีภวันตุเต สาธุบัดเด่นดลการนมัสการขอรับ องค์การจตุโลกบาลน้อมสถิตนะเป็นมงคล ให้ถือแผ่นทองไว้ที่มือซ้าย นะครับ แล้วก็อธิษฐาน ภูริทัสมิงติสาภาเคสันติภูมามหิติกาเตปิตุมหิอนุรักขันตุอาโรกเยนะสุเขนะจาทักขิณสมิงติสาภาเคสันติเทวามหิติกาเตปิตุมหิอนุ
ท่านครูบาอาจารย์หลายรูปหลายท่านมาช่วยกันดูแล และในช่วง เวลานี้ก็ จะได้กราบอาราธนาครูบาอาจารย์ ที่ได้มีรายนามดังต่อไปนี้ได้ขึ้นสู่ อาสนะสงฆ์ มีหลวงพ่อพระครูกิติศิรโสพลเจ้าคณะอำเภอบัวใหญ่ธรรมยุทธวัดป่าหนองกระทุ่ม พระครูธรรมกิจโสพลเจ้าคณะอำเภอพระทองคำธรรมยุทธวัดป่าบ้านดอนหันกุจอก พระครูสิริเจติยภิบาลเจ้าคณะอำเภอทรงเนินด่านขุนทดธรรมยุทธ วัดสารทองพระครูอรัญธรรมพรเจ้าคณะตำบลเมืองคงบ้านปรางธรรมยุทธวัดป่าดอนวิเวกพระครูโสพลธรรมพินิจเจ้าคณะตำบลบัวใหญ่ธรรมยุทธวัดป่าสมานสามัคคี พระครูมงคลธรรมพรเจ้าคณะตำบลพังเทียนธรรมยุทธวัดตลุผักไร พระครูศาสนกิจบริการเจ้าวัดวัดสว่างธรรมารามพระสมุวิชัยปิยสีโร เจ้าคณะตำบลหนองบัวสะอาดธรรมยุทธเลขานุการเจ้าคณะอำเภอบัวใหญ่ธรรมยุทธวัด น้ำอ้อมพระประจารุวัฒน์ธรรมธีโรเลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านโพธรรมยุทธวัดป่าสัทธารวม ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับทั้งหมด เราไปขอเจริญพรท่านสมคิดสิริวัฒนกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้งใหญ่ได้ อ่านตราตั้งพระฐานานุกรมพระสมุ ขอเจริญพร
ตราตั้ง ฐานานุกรม อาศัยอำนาจ ตามความในข้อที่ 25 วรรค 2 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ.
2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ 4 พ.ศ. 2561 และโดยอนุมัติ เจ้าคณะใหญ่ คณะธรรมยุต เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2565 ได้แต่งตั้งให้พระครูธรรมกิจโสพล เป็นเจ้าคณะอำเภอพระทองคำธรรมยุต มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรม ได้3 รูปนั้น จึงแต่งตั้งให้ พระอธิการสมบัติ ฉายา เดชปัญโย อายุ57 พรรษา 9 วิทยาฐานะ นักธรรมโท วัดป่าล้านบุญคงธรรม ตำบลหนองแจ้งใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่ พระสมุ ขอให้พระสมุสมบัติ เดชปัญโย จงเว้น การควรเว้นประพฤติ การควรประพฤติ ปฏิบัติตนให้สมกับฐานะนุศักดิ์ ที่ได้รับแต่งตั้ง แล้วนี้ ขอจงเจริญสุขสวัสดิ์ ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ ตั้งณวันที่ 10 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 พระครูธรรมกิจโสพล เจ้าคณะอำเภอพระทองคำ ธรรมยุทธ
ต่อไปขอ เจริญพรท่านกำนันตำบลหนองแจ้งใหญ่ ท่านกำนันทองพูนทองแสงได้อ่านตาตั้งเจ้าวาดวัดป่าล้านบุญกองธรรมขอเจริญพร
เรื่อง แต่งตั้งเจ้าอาวาส วัดลาด อาศัย อำนาจตามความในข้อ 27 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอน พระสังฆาธิการ ออกตามความ ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดย พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 4 พ.ศ. 2561 จึงแต่งตั้งให้พระสมบัติฉายาเตชะปัญโย อายุ 57 พรรษา 9 วิทยาฐานะ นักโท นักธรรมโท วัดป่าล้านบุญคงธรรม ดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาส วัดป่าล้านบุญคงธรรม ตำบลหนองแก้งใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา มีอำนาจและหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติม โดย พระราชบัญญัติคณะ สงฆ์ฉบับที่ 4 พ.ศ. 2561 พระภิกษุสามเณรและ คฤหัสถ์ ที่อยู่ใน วัดดังกล่าวข้างต้นจงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสที่ได้รับแต่งตั้งแล้วนั้น ซึ่งปฏิบัติการโดยชอบ ด้วยพระธรรมวินัยกฎหมาย กฎมหาเถรสมาคมข้อบังคับ ระเบียบคำสั่งมติ และประกาศของ มหาเถรสมาคม ขอจง ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณ วันที่ 30 เดือนมกราคม 2566 เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุทธ
เราไปขอเจริญพรท่านกำนันสมัยนาดีกำนันตำบลโนนทองหลาง ได้อ่านประวัติวัดป่าล้านบุญคงธรรมขอเจริญพร
วัดป่าลานบุญคงธรรม ตั้งอยู่ที่บ้านบุเสมาและเสมาทอง ตำบลหนองแก้งใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เดิมหลวงพ่อสมบัติ เฉตปันโนโย ได้มาปักกฎอยู่ที่ป่าช้าสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน ทางแม่หนูไลการเพียร และคณะได้ไปสนทนาธรรมกับทางหลวงพ่อสมบัติ เฉตปัญโย เฉตจะปัญโย เตชะปัญโย จึงเกิดแรงศรัทธาประกอบ กับแม่หนูไลการเพียร และขณะมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมีสถานที่และผู้นำพาในการปฏิบัติธรรม ด้วยความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว แม่หนูไลจึงมีความประสงค์ที่จะถวายที่ดินส่วนตัว เพื่อจะสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับผู้เสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาและอยากจะปฏิบัติธรรม อีกทั้งเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาสู่รุ่นลูกหลานสืบไป แม่หนูไลการเพียรพร้อมกับชาวบ้านบางส่วน ร่วมทั้งหลวงพ่อสมบัติเตชะปัญโย จึงเริ่มมาบุกเบิกถางป่าในที่ดินจำนวน2 ไร่ 3 งาน ในวันที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2562 ต่อมาเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2563 จึงได้ถวายที่ดินจำนวน2 ไร่ 3 งานอย่างเป็นทางการ จากนั้นทางหลวงพ่อสมบัติเตชะปัญโย พร้อมชาวบ้านจำนวนหนึ่งก็ได้มาถางจนเป็นที่ดินที่สวยงาม พร้อมนำพาชาวบ้านร่วมกันสร้างเสนาสนะขึ้นมา ด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านและผู้เสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนา ผู้เลื่อมใสศรัทธาครับผู้เลื่อมใสศาสนาพุทธศาสนา กรอบสถานที่ปฏิบัติธรรม แห่งที่นี้อยู่ห่างจากหมู่บ้าน การสัญจรไป มาลำบาก ไม่มีทางเข้าไม่มีไฟฟ้า ไม่มีแหล่งน้ำ สำหรับอุโบสถ บริโภค ต่อมา พ่ออ่อนศรี แม่สมัยจอมศรีพยอม พร้อมทั้งคุณแม่ แย้ม ขันทอง จึงร่วมกัน อุทิศที่ดินส่วนตัว เพื่อสร้างถนนหนทางเข้าวัด ให้เป็นทางสาธารณประโยชน์ ต่อมาชาวบ้าน และผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคปัจจัยซื้อที่ดินเพิ่มอีกจำนวน4 ไร่ พ่อใจแม่ทองใบจันปีชายุทธ บริจาคที่ดินส่วนตัว จำนวน1 งาน แม่ดอกไม้ ปีนอก บริจาคที่ดินส่วนตัวจำนวน3 งาน พ่อทองจันทร์แม่อ่อนศรี บุญภักดี บริจาคที่ดินส่วนตัว จำนวน1 ไร่ พ่อสมชิดแม่ทองเก่ง ชิดถูกบริจาคที่ดินส่วนตัว จำนวน1 ไร่ เสียปีชา คุณวาสนาซาเฮาพร้อมครอบครัว แม่สีซาเฮา บริจาคที่ดินส่วนตัวจำนวน2 ไร่ คุณลุงทอง คุณชะ ภากพรภักดี บริจาคที่ดินส่วนตัว จำนวน1 งาน คุณลุง ขัน อาสา บริจาคส่วนตัวจำนวน1 งาน ปัจจุบันมีที่ดินรวมทั้งหมด14 ไร่ 2 งาน
กยานัง ปิวันตโนเยวังตวัง โห ชยาสุชยมังค
นี่เอาขึ้นมาอยู่ตรงนี้สักสองท่านนะครับถอดรองเท้าเลยครับช่วย นะครับช่วยพระอาจารย์แอฟนะครับ
ช่วยพระอาจารย์แอดนะครับอันนี้หล่อมาเป็น300-400 องค์นะครับผมก็หล่อมา79 องค์นะครับ
อยู่พี่เล่น คือขังพุ่นได้คนหนึ่ง
เอานะครับส่งครับช่วยส่งนั้นยืนสองข้างเลยนะครับยืนเพราะว่าถ้าเราเทเองเดี๋ยวเหล็กตรงกลางจะไม่ตรงนะครับ ใช้สมาธินะครับพุทโธพุทโธพุทโธขอขมากรรมอย่างเดียวสิ่งใดที่ลูกเคยล่วงเกินพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า บัดนี้ ลูก สำนึกแล้วขอขมากรรมท่าน ขอท่านโปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าและบริวารของข้าพเจ้าเถิดพระพุทธเจ้าค่ะแค่นั้นพอนะครับ นะครับทีนี้ถ้าใครมีตะกรุด มีพระเหรียญ <laughs> เกจิต่างๆอย่ามาบรรจุนะครับอย่ามาบรรจุเพราะสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าสิ่งสูงสุดแล้วเราสร้างพระนะครับคนมากราบไหว้100 คนเราก็ได้บุญ100 กรัมนะครับ เราได้บุญ100 กับมีแต่สร้างกุศลมาเป็นพันเราก็ได้เป็นพันนะครับ นะครับ เราก็ได้มาเป็นพันนะครับ ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับหลักการสร้างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระพุทธรูปนี้คนใครมาก็กราบนะครับนั้นถ้าใครอยากมีบารมีให้สร้างพระนะครับ ใครอยากมีชื่อเสียงให้ถวายระฆังนะครับ นะครับ เอาใครอยากอยู่ดีมีสุข เอา มานะครับ มาเทกันนะครับมาเทมาด้วยความตั้งใจด้วยความสุจริตนะครับทำใจให้ สุจริตเป็นธรรมนะครับ แล้วเราก็จะได้ธรรมะดีๆกลับไปนะครับ นะครับแย่งสสแจกซองเนี่ยโอแย่งกันดี <laughs> วันนี้ทำบุญก็ แย่งกันเอาบุญนะครับแย่งกันเอาบุญนะครับเอาแรงกายมาเราไม่ได้สร้างง่ายๆนะครับ แล้วก็ยากนะครับที่ จะมีพระผู้สร้างนะครับส่วนจิตศรัทธามากเราก็มีบุญมากนะครับเราสร้างน้อยมาแบบเคอะเขินแล้วก็กลับมันก็เป็นการก็ได้บุญน้อยนะครับอันนั้นตามจริตของคนนะครับ
ขอเจ้าหน้าที่นะครับช่วยญาติพี่น้องช่วยกัน ขนทรายกับหินหน่อยครับอีกถังหนึ่งนะถึงจะเต็มนะฮะนะตอนนี้คน
อะไรครับใกล้เต็มนะครับใกล้เต็มนะครับ
ผสม ไม่พอ นะ อีกหนึ่งกระบะน่าจะพอตอนนี้ขอช่วย
มาครับมาสร้างครับ มา แล้ว
เอาถังขนทรายแล้วก็หินช่วยกันหน่อยครับตอนนี้
นั่นแหละครับกรรมกรตากแดดเนี่ยได้บุญใหญ่นะฮะได้บุญใหญ่นะเหงื่อออกเพะเพะเหงื่อนี่ผสม
ขาดหินทราย มาครับช่วยกันหน่อยครับ
ผสมปูนผสมทรายไปด้วยนะครับนี่บุญใหญ่เกิดอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เองนะครับ นั้นการสร้างนี่เราต้องมีความหมายมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรายอมอดข้าวอดน้ำ นะครับเนี่ยมาสร้างพระกันนะครับ เอาอีแล้วเด้อยายเด้อ
เดินตักทรายอยู่ฝั่งโน้นนะครับทราย
เอาอีแล้ว แล้วนะครับไปบ้านอิ่มหลายเด้ว่ะว่าสูได้เทถังสุดท้ายเนี่ยคุยได้เด้ฮันเด้
ขอทรายหนึ่งถัง
บ่แม่นเด้อจะได้เปลี่ยนสูตรปูนอยู่เด้
นะครับ เอานะครับ
ขอน้ำหน่อยครับ
สองสามถังหมดสองถัง
ทีนี้น้ำ ขอน้ำคนละถังนะครับช่วยกันหน่อยครับมา สุดท้ายแล้วถังนี้น่าจะเต็มองค์
หาเว่าไร
เป็ดอีกระบะไปแล้ววะ
ตั้งแต่มองนี้มันนี่ก็กลับบ้านนั่นเลย
เอามาครับเดี๋ยวสุดท้ายก็จะ
กระบะนึงเต็มหมดแล้ว
พระท่านก็จะบรรจุตาดวงนะครับตาดวงลงนะครับอันนี้เราก็
ง่ายมองผสมบ่
ชุมนุมเทวดาแปรแล้วก็บรรจุตาดวงลงนะครับ
ง่ายบ่
แล้วก็
ง่ายเลยง่ายเลยง่ายบอกง่ายเลย
มาครับ มาวันนี้คนน้อยไม่เป็นไรนะครับคนน้อยแต่พระสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั่นถือว่าบุญใหญ่ของเรานะครับ ปู่ย่าตายายนะครับโอกาสน้อยนะครับที่ จะมีผู้นำทางศาสนาคือท่านเจ้าอาวาสนะครับนี่คือคนถ้าคิดได้นะครับคิดได้ให้ช่วยคิดนะครับ คิดไม่ได้ให้ช่วยทำนะครับ